พื่อนๆนะคะ ที่เกิดราศีกันย์ทุกท่านค่ะ ให้ได้เป็น guideline ในการดำเนินชีวิตประจำวันกันนะคะ วันนี้นะคะปูจะอ่านดวงประจำเดือนสิงหาคม 2565 ค่ะ ก่อนอื่นนะคะต้องกราบขอบพระคุณนะคะ ทุกๆท่านนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นะคะ แล้วก็ท่านใดนะคะ ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวฟรีนะคะ กับปูนะคะ ก็สามารถเข้ามาดูดวงได้นะช่วงเวลาที่ปูไลฟ์สดนะคะ แล้วก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ถ้าท่านใดนะคะ ไม่รู้ว่าปูจะไลฟ์สดเมื่อไหร่นะคะ ก็สามารถกดกระดิ่งทิ้งเอาไว้ได้เลยค่ะ แล้วปูก็จะ มาตอบคำถามให้ท่านนะคะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าถามนอกรอบนะคะ ก็จะไม่ได้ตอบให้นะคะ เพราะว่าจะไม่ได้อยู่กับไพ่ตลอดเวลานะคะ โอเคค่ะ มาอ่านดวงกันเลยนะคะสำหรับท่านที่เกิดราศีกันย์นะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ มันจะมีข่าวหรือว่าคุณกำลังจะได้ไอเดียใหม่ๆนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยคุณจะไม่ค่อยทำนะคะ คือคุณจะปิ๊งไอเดียแบบเจ๋งๆหลายๆเรื่องเลยนะคะ แต่ว่าก็ส่วนใหญ่ก็จะปล่อยทิ้งไปนะคะ ไม่ค่อยได้ลงมือทำสักเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้คุณมี power มากนะคะ เกี่ยวกับอาจจะเป็นในเรื่องของงานนะคะ เยอะมากเลยนะคะ คุณอาจจะได้แบบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือว่าจะได้เป็นหัวหน้านะคะ ที่สามารถแบบ เขาเรียกว่าทำโปรเจกต์อะไรนะคะ คิดไอเดียเป็นผู้นำนะคะ เป็นผู้นำในการคิดโปรเจกต์นะคะ ในช่วงนี้นะคะ มันเป็นช่วงเวลาของการที่เวลาคุณทำงานเนี่ย คุณจะประสบความสำเร็จค่อนข้างเยอะนะคะสำหรับชาวราศีกันย์นะคะ เป็นเวลาที่คุณจะต้องทำตามแผนด้วยนะคะ แล้วคุณเนี่ยจะมีความโชคดีนะคะ ในเรื่องเกี่ยวกับการวางแผนเกี่ยวกับการงานของคุณนี่แหละค่ะ การงานของคุณเนี่ยเด่นมากๆนะคะสำหรับชาวราศีกันย์ในช่วงเดือนนี้ค่ะ ให้คุณจะสนุกกับความคิดของคุณนะคะ ความคิดของคุณเนี่ยก็จะเจริญเติบโตนะคะ คุณจะปิ๊งไอเดียใหม่ๆได้ค่ะ อย่างที่บอกไปว่าถ้าคุณ คิดจะทำอะไรนะคะ คุณก็จะปิ๊งไอเดียนั้นขึ้นมาแบบเป็นไอเดียเจ๋งๆเลยนะคะ แต่ถ้าคุณทำเนี่ย คุณก็จะประสบความสำเร็จนะคะ อย่าปล่อยให้มันทิ้งไปนะคะสำหรับในเรื่องของคนรักนะคะ ก็อาจจะมีการเฉลิมฉลองกันนะคะ อาจจะได้รับข่าวดีนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ เนี่ยค่ะบอกเลยว่าราศีกันเนี่ยช่วงเดือนนี้เนี่ยการงานเด่นมากๆนะคะ ถือว่าเป็น อีกราศีหนึ่งที่ดีเลยนะคะ สำหรับท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวฟรีนะคะ ก็สามารถดูมาที่ ถามคำถามมาที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ แต่ว่าคุณจะอกหักนะคะ หรือว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณอกหักก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่า คุณจะอกหักแหละ ช่วงนี้หรือที่ผ่านมาเนี่ยคือคุณอกหักแน่นอนนะคะ แต่ว่าตอนนี้น่าจะ ก็ยังไม่ดีขึ้นนะคะ เหมือนชีวิตมันพังอะนะคะสำหรับชาวราศีกันย์นะคะ เรื่องความรักไม่สมหวังนะคะกำลังจะ ง้อกันอยู่นะคะ ช่วงนี้นะคะ อกหักนะคะ คือคุณอะอยากจะ มีความรักที่มัน perfect นะคะ แต่ทำไมมันไม่ perfect นะคะ ขอดูหน่อยนะคะ ทำไมมันถึงไม่ดีนะคะ เพราะว่าคุณก็ต้องใช้เหตุผลนะคะ เหตุและผลนะคะ ว่าทำไมมันถึงไม่ดีนะคะทำไมคุณถึง ต้องอกหักนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ มันเหมือนคุณแบกรับภาระคนเดียวอะค่ะ มันเหมือนคุณรู้สึกเบื่อด้วยนะคะ แต่ว่าคุณก็ยังมีการง้อกันอยู่นะคะ ก็ ไม่เข้าใจอารมณ์เหมือนกันนะคะ กับความรักคุณรู้สึกเบื่อกับการที่จะต้องง้อนะคะ มันเกิดปัญหาอะไรนะคะ เขาบอกว่าให้คุณนิ่งๆนะคะ เฉยๆนะคะ มันเกิดหรือว่าคุณอะเฉยชาก็ไม่รู้นะคะ คือไพ่มันออกประมาณแบบ คือเหมือนกับนิ่งๆ แต่ก็ง้อ แต่ก็ไม่รู้ว่าใครง้อใครนะคะ ไม่รู้ว่าใครเป็นคนนิ่งนะคะ อาจจะคุณก็ได้นิ่งเฉยนะคะ ไม่ทำอะไรนะคะ พยายาม ที่จะทนุถนอมความรักในครั้งนี้นะคะ การเงินไม่ออกแสดงว่าการเงินไม่มีปัญหานะคะ จะเด่นในเรื่องของความรักนะคะ ที่เด่นในทางที่ไม่ดีนะคะสำหรับความรักนะคะ แล้วก็การงานเนี่ยเด่นมากๆเลยนะคะ ประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ เรื่องการงานนะคะ โอเคค่ะ สรุปเลยนะคะ มันไม่ออกนะคะ ก็คือไม่รู้ว่ามีปัญหาอะไรกันนะคะสำหรับเรื่องของ ความรักนะคะอ้าวสรุปนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีเงินนะคะ แต่ก็เก็บเงินไม่อยู่นั่นเองค่ะ เก็บเงินไม่อยู่นะ ชาวราศีกันย์ เพราะว่าอะไร เพราะว่าซื้อนู่นซื้อนี่นะคะ มีแล้วก็อยากซื้ออีกนะคะ อยากจะซื้อทรัพย์สิน อยากจะมีทรัพย์สินเพิ่มนะคะ เลยเก็บเงินไม่อยู่นะคะ โอเคค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย